สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออมากินตำเส้นนะฮะหมูย่างกันนะคะพี่น้องมา แซ่บๆไอ้สามจังกินโย
จัง
อาจารย์สุรจานอีไหนนี่น้ำจังเข้าเนี่ย
นั่งบนนั่งพังจ้างแล้วลูก
เออ
นั่ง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 พักนั่นเนาะเออเออ
อืม
ไม่ทานกันอ่ะ
เออนั่งพัง
还有还有那样还有嗯嗯嗯，那แล้วอะจริง เสียงเสียงอินมั้ง
เพชรนะ อืมหมูไหล
สุดยอด อืม
เป็นเรื่องโลกเยอะแฮะ
อืม
ผมเกินเลยก็ ผมเกินละ
อืม อืมมาเอ็มแมวแล้วก็อืม
ช่วงตอนนั้นมันมันมันวันนี้แล้วเนาะ เอาวันนี้ล่ะ สุดยอดเลย
สุดยอดเลยนะวะ
อืม
ยอดค่ะ
เมื่อกี้เรื่องเรื่องกับผมบ้านแล้วก็
ดูขึ้นเนื้อค่ะ
อืมก็ไม่กินไม่เท่าไหร่
ที่ไหนดอยกวาง
เมื่อกี้เรื่องอะไรผมมาแล้วหมอ แล้วในเฮือนมีเหนื่อยหลาย
ก็มาเมื่อ
อืม
ได้ใช่ไหม ไปก่อนนะจ๊ะ
คนยังไปไปเห็นหน้าเห็นกล้องถึงมั้ง อืม อืม ทั้งมาว่ะทั้งแมวอ่ะฮะ
ต้องมาช่างกบอ่ะ
อืม
ข้าวมันเดี๋ยว
นายเถอะแต่หัน
อืมลงจอยอ่ะใกล้จอยอย่าง
อืม อืม เคยคุยไปเย็นนะวะ
ไม่กินได้เท่าไหร่
อะไรยังไงนะ
อืมก็ไม่หนักอะไรไม่กินได้เท่าไหร่
ผมจะอุ่นคือหมูอ่ะ
อืม
พอเทเรื่องเนี้ยเออจังเอา เออ
อืม
ว้าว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  ก็จะมี ก็จะมีหมักพี่
อืม
แล้วหมาเนาะ
เมื่อใจเมื่อใจกูเฮ็ดปานนั้นมีหมักพริกนะกะ
มันตามแม่เรื่องนั้นแม่ ว่าแม่มัน
กินน้ำหมูน่ะ
เป็นอะไรกันเนี่ย
อืมอืมมันเจ้าดีๆมั้ย
วันกับใจวันกับใจ
อืม น่ากินก้อยนะ
จะกินเพชรแล้ว
อืม
มันติดมันติดอยู่ตั้งแต่ละ มันหันละเอ๊ะ
อืมน้ำกินก้าอายเบิ่นเท่าแหละ
อ่ะเป็นกับ
อืมอืม
เอาห้างเข้าปาก นั่น
อืม
กันนุ่มวัวกะ ยำหนักเลย
คนไหนก็ยังกันออกกล้องครับพี่น้องด้วย
อร่อยค่ะ ครับ
ที่อร่อยนะ
เอาห้างเขา
ใช่ไหม เฮ้ยผมต้องมา ครับ อืม น้ำพริก
เพชร
อ๋อหมู
อ่ะ
ตัว
ครับ เราตาที่ค่ายก่อนนะ ตาที่ค่ายก่อนนะ
เจ้าเทื่อนะ
ก็มี อี ยังไม่ชอบเบอร์ เอาไหม ไอ้ของเอาข้าวเหนียวมือ
อืม
เอาข้าวเหนียวห้าเหมือ เบอร์มันตาที่ครับ
หายเป็นหนุ่มมากเนี่ย เป็นหนุ่มมาก
ไอ้ของเบอร์มือเบอร์มือไอ้พี่ว่าเอามือชื่อว่าเขาอยู่ที่ไหน
เฮ้ยเอาเนื้อใส่บ่ เฮ้ยเอามือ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 ใส่เนื้อพอ เอามาหวานนั่นหวานไม่มีเลยล่ะ เฮ้ยกะมือกินเฮ้ยนะก็มาขึ้นเอาหวานมาปั่นประมวลหน่อยนะ
เบอร์ละ
มันผสมเนื้อแท้
ก็ก็ก็มาส่งข้าวบีบีง่ายก่อนนะ มามาเอาเจ๊น่ะ มาวันแล้ว
อร่อย อืม อืม อืมเพิ่นอ่ะ เพิ่นกูอันเรื่องข้ามเป็นอัน อืม เช่นเหมือนสปาเกตตีเลยฮะ มันสามารถเรียกได้พวกอิ่มมั้ง มันปีจ้างปั่นกินเนื้อมั้ง มันเป็นนางสวยๆ อืม ว่าไหม อืม สุดยอด อืม
ว่าแพลวฟังไปกัน
อืม เผ็ดนะ <laughs> หมาให้กิน โอเคครับพี่น้อง ม้วนซิวก็ได้อย่างแล้วนะครับสำหรับตำขนมจีนนะครับกับน้องสานะครับ ก็จะลาพี่น้องไปก่อนนะครับสำหรับคลิปกิน โซ่ขนมจีนกับหมูย่างหอมๆนะครับวันนี้เราก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับขอบคุณที่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามครับ